เดี๋ยวเอาไปโลด
ครับ
อันนี้เขา
นี่เป็นถนน ทางแดงนะครับผ่านครับ นี่คือ ทางนะอาจารย์นะคือ ที่ถนนสี่เลนจะตัดผ่านครับ อันนี้คือถนนทางแดงที่ผ่านผ่ากลางเลยฮะ กับทางทิศใต้นะฮะฝั่งขวามือทิศใต้ฝั่งซ้ายมือเป็นทิศเหนือ นี่นะฮะอาจารย์นะทางอันนี้คือที่ชี้มือไปนั้นนี่คือทิศตะวันตกใช่ไหมฮะ
ทิศเหนือทิศเหนือทิศเหนือ
ทิศเหนือ ทิศเหนือนะเป็นภูเขา
ถนน
ที่ทางสี่เลนจะตัดผ่านมาตรงนี้นะครับ ครับ
ภายในที่เฮาเลย
ด้านซ้ายมือเป็นสวนยางฮะใช่ทั้งหมดเลยฮะ นี่นะอาจารย์นะ ที่ข้างหน้านี่เป็นทิศตะวันตกนะครับเป็น ทิศตะวัน
ถนนจะตัดโค้งไป
เป็นถนน ทิศถนนตัดมานะฮะ ครับ อันนี้คือด้านทิศ อะไรฮะทิศตะวัน
ทิศใต้ทิศใต้
อันนี้ทิศใต้นะฮะนี่คือทิศใต้ ทิศใต้ก็จะมองเห็นภูเขา
ทิศใต้มองเห็นภูเขามหาลัยนี่
ข้างหน้าคือที
ภูพระเจีย
่ ผมบอกอาจารย์ว่าเป็นภูผาเจียนะฮะที่จะมีมหาลัย ของมอบนนะฮะจะมาตั้งนะฮะข้างหน้าเป็น
ห่างภูเขานี่2
ครับ
กิโลเมตร
ห่างจากนะฮะที่ผมพาดูเนี่ยก็คือห่างจากภูเขาประมาณ2 กิโล ครับ
ห่างมหาลัยนะ
ห่างมหาลัยฮะห่างมอบนนะฮะ2 กิโล
ห่างสะพานไทยลาวประมาณ4
ครับ
ลูกว่า5 โลห่าง
ห่างจากสะพานไทยลาวประมาณ 4-5 โลนะอาจารย์นะ นี่คือฝายนะอาจารย์นะเป็นฝายที่ ทำขึ้นมาครับ ข้างหน้าที่มองไปข้างหน้านะฮะนั่นจะเป็นสวนน้ำของ นายกอบจ.มุกดาหารครับ นะครับแหล่งฝายแหล่งน้ำจากนี้ก็จะไหลไป ผ่านถึงโรงน้ำตาลสาเลืองนะอาจารย์ กับนี่คือใช่ทั้งหมดเลยนะฮะนี่คือสวนยาง ของ เจ้าของที่นะฮะที่ปลูกไว้นะครับ ครับนี่เป็นทางแดงที่ ผ่านเข้ามานะครับ ถ้ายืนจากฝายนะฮะมองไปทางใต้ ก็ จะเป็นภูผาเจียนะครับเป็น ที่โมบนนะครับที่โมบนจะสร้าง ที่เขาจะสร้างโมบนนะฮะเขาลูกนี้ฮะภูผาเจียครับ แหล่งน้ำตรงนี้เขาเรียกว่าห้วยมุกนะอาจารย์นะ ห้วยมุกนะเห็นไหมฮะเห็นท่อขนาด สวนน้ำของนายกอบจมุกดาหารเนี่ยเขาดูดขึ้นไปใช้ฮะ ขึ้นไปใช้นั่นเป็นสวนน้ำที่เขาเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ ตรง ข้างหน้าที่มองเห็นนะที่ตึกนะฮะนั่นก็เป็นที่ไดรฟ์กอล์ฟเป็นสนามกอล์ฟนะ นี่สระน้ำนะอาจารย์นะ ครับ ที่ผ่ากลางสวนนะอาจารย์นะข้างหน้าเป็นทิศเหนือครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่จุด สูงสุดของที่แปลงนี้นะอาจารย์นะคือมองไปข้างหน้าจะเป็นภูผาเจียฮะ นะครับ เนี่ยฮะ ซ้ายมือนะฮะที่ เป็นสิ่งปลูกสร้างหน้านั้นคือสวนน้ำของ นายกอบจ มุกดาหารนะครับ นี่ก็ ทางนี้ก็จะเป็น ทางลงที่เข้ามาด้าน โรงเรียนของเขาด้านข้างนะโรงเรียนจุฬาภรณ์ครับ จุฬาภรณ์มุกดาหารครับ คือที่แปลงนี้เข้าออกได้หลายทางนะอาจารย์นะเข้าได้ 5-6 ทาง นะที่ผมถ่ายให้ดูนี่ก็ เป็นทางที่เข้ามาตัวแรกนะฮะ ที่จะมีทางสี่เลนตัดผ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแผนที่ให้ดูฮะ อันนี้คือถนนฮะถนนที่ ผ่ากลางครับ ครับในสภาพ ด้านสูงสุดนะยังเป็นป่าอยู่นะครับ ข้างหน้าเป็น ทิศเหนือนะครับซึ่งเป็นที่ เป็นที่สาธารณะประมาณ20 กว่าไร่นะครับ ส่วนใหญ่พื้นที่เป็นหินเป็นหินเป็น ดินดานครับ ครับนี่คือ สระบัวนะครับก็อยู่ใน พื้นที่นะครับอยู่ในพื้นที่700 ไร่นะครับ